มีปลาปะวะ ฮะ ใครผ่านมาก็ตีมั่งงานเนี่ย
น้ำมันสวยอยู่
ฮะ
น้ำมันสวยน่าจะมีคนตี
ใครไปใครมาก็น่าจะตี ลองดูก่อน มันมีอะไรวะ ปลาช่อนมา อุ้ยโดน ว่าแล้ว ว่าแล้ว ดูตัวนี้ กระดี่จัดเต็มนะครับโอ้โห ไซส์ก็ไปเต็มเงี้ยงเลย นึกว่าหมอว่า เอาเก็บ เดี๋ยวให้ให้น้าไปนะครับเขาจะให้แม่เขาทำเค็มนะครับก็ช่วงนี้นะครับปลานานะครับก็อีกหนึ่งทางเลือกเนาะถ้าเกิดเขาตีกบยางกันเยอะเราก็เปลี่ยนเป็นกระดี่จัดเต็มก็ได้นะครับก็โอเคอีกหนึ่งทางเลือกครับ สุดยอดมากครับกระดี่จัดเต็ม เก็บทุกเม็ด